สืบเนื่องนะครับจากเจ้าหน้าที่นะครับปฏิบัติการอำพรางนะครับ โดยหลักๆนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับจากกรมประมงนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำนะครับกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ จับกุมนะครับ เรือประมงเวียดนามนะครับ ผู้ต้องหานะครับจำนวนห้ารายนะครับ ได้แอบลักลอบนะครับมา ทำการประมงนะครับ เป็นประมงประเภทคลาดปลิงนะครับ ก็อยู่ในเขตทะเลอาณาเขตของประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าใกล้ฝั่งมากนะครับ โดย ห่างไปทางทิศตะวันออกของเกาะกะนะครับ ประมาณสิบ สิบไมล์นะครับ ก็พบการกระทำความผิดนะครับ ทาง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการเรืออำพรางนะครับ โดยมีเรือไหดองนะครับที่ได้รับการประสานนะครับจาก อี เจ เอฟ นะครับ ได้นะครับ จัดชุดตรวจค้นนะครับ และเข้าติดตามนะครับจับกุมนะครับ ซึ่ง ในระหว่างการจับกุมนะครับ ก็มีการ หลบหนีนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ได้ติดตามอย่างกระชั้นชิดนะครับ จนสามารถที่จะ ขึ้นไปยังเรือประมงนะครับ ที่กำลังแล่นหลบหนีได้ เรียบร้อยนะครับ และหลังจากนั้นก็ได้ทำการควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ กลับมายังยังที่ตั้งนะครับ กองกำกับการเจ็ดกองบังคับการตำรวจน้ำ นะครับ ก็ได้ทำการสอบถามเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบทางสุขอนามัยนะครับ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็ ทำบันทึกนะครับ จับกุมนะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะนำส่ง พนักงานสอบสวนสอบสวนนะครับ เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด